มาครับ สวัสดีสหายสายเมา มาวันนี้ ทีเด็ดนี่ เนื้อแช่อิ่ม ไม่ ไป จวด จวด นี่ เนื้อสดๆ นะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มขมนะครับ นี่ ไป สุด ไป ขมอำลำ ลองทำดูครับเนี่ย หั่นเนื้อสดๆ นะครับ แช่กับน้ำจิ้มแจ่วเพี้ยนะ ทิ้งไว้ประมาณสัก 20 นาที เนี่ย เข้าเนื้อเลย ไป ไป ลองทำดูกัน เจอกัน